อันดับที่ห้านะคะ ตัวนี้มีงานวิจัยด้วยนะคะว่าการรับประทานคอลลาเจนที่มีกรดอะมิโนหรือคอลลาเจน ระดับเปปไทด์ค่ะ มีงานวิจัยระดับ International นะคะ ว่าการทานคอลลาเจนที่มีกรดอะมิโนสามารถที่จะช่วยลดกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้นะคะ โดยปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกิดการสลายออกทุกๆวันนะคะ จะสลายมากเนี่ยเมื่อฮอร์โมนเรา drop แล้วก็เมื่ออายุเยอะนะคะ กรดอะมิโนตัวนี้นะคะ ก็ เรียกว่าไอโซลิวซีน วาลีน แล้วก็ลิวซีน กรดอะมิโนตัวนี้ตัวย่อสำหรับนักกีฬานะคะ เรียกว่า Branch Chain Amino Acid นะคะ ก็คือตัวที่จะไปสร้าง muscle กล้ามเนื้อนะคะ แต่การทานคอลลาเจนจะหวังว่าจะไป build up ให้ muscle ของเราโตเหมือนนักกีฬาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะได้แค่พยุง ไม่ให้กล้ามเนื้อเราฝ่อลีบค่ะ เพราะว่าโดยตัวคอลลาเจนแล้วหลักๆเนี่ยมันก็จะไปเน้นทางด้านคอลลาเจนมากกว่า ก็คือ ไกลซีนนะคะ ตัวอันดับที่หนึ่งกับ ตัวโพลีนกับไฮดรอกซีโพลีนนะคะ ซึ่งตัวสองตัวแรกนะคะ type one type two ให้เรากินโปรตีนทั่วไปเนี่ย เราจะไม่ได้กรดอะมิโน type one type two นะคะ มันจะดูดซึมไม่ได้ แต่ถ้าคนทานโปรตีนเนี่ย ตัวกรดอะมิโนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อนี่นะคะ สามารถดูดซึมได้ ก็จะไป build up ได้ แต่การทานคอลลาเจนนะคะ มีงานวิจัยว่าจะลดกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้ เพราะว่าตัวกรดอะมิโนนะคะ จะไปกระตุ้นพวกระบบฮอร์โมนด้วยค่ะ มันก็เลยจะทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบเนี่ยมีผลดีขึ้นนะคะ นอกจากกรดอะมิโนที่จะป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบแล้วเนี่ย เขายังคุมน้ำตาล แล้วก็เพิ่มโกรทฮอร์โมนเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และก็จะทำให้ เม็ดเลือดของเราเนี่ยมีฮีโมโกลบินนะคะ เพื่อจับออกซิเจน รับสารอาหารให้ดีได้ดี แล้วถ้าใครขาดกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้โลหิตจางนะคะ จะมีตัวแทนของเรานะคะ ที่ทานคอลลาเจนไปเพียงหนึ่งเดือนนะคะ ทั้งชีวิตนะคะ อายุจะสี่สิบแล้วนะคะ ไม่สามารถบริจาคเลือดได้เลย เนื่องจาก เม็ดเลือดน้อยค่ะ เม็ดเลือดเนี่ยลอยนะคะ ไม่จม ไม่แข็งแรงนะคะ เมื่อทานคอลลาเจนของเราไปเพียงหนึ่งเดือนนะคะ เขาสามารถบริจาคเลือดได้เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะ แสดงว่ากรดอะมิโนของเราตัวนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นลำดับที่ห้า แต่ก็ยังส่งผลประสิทธิภาพกับร่างกายอยู่นะคะ ต่อไปกรดอะมิโนตัว ที่ห้าอีกตัวนะคะก็จะเป็นกรดอะมิโนที่เรียกว่ากรดอะมิโนฮอร์โมนค่ะกรดอะมิโนฮอร์โมนอย่างเมื่อกี้นะคะที่ว่าทำไมถึงปกป้องให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบได้นะคะเพราะว่าฮอร์โมนจะเป็นตัวการที่สำคัญที่ทำให้เราแก่อะไรบ้างที่ทำให้เราแก่ก็คือทำให้กระดูกพรุนทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบทำให้เราเดินไม่แข็งแรงนะคะเหมือนคนแก่ที่เดินนะคะกรดอะมิโนตัวนี้ก็คือฟีนิลอะลานีนแล้วก็ไทโรซินค่ะมันจะควบคุมฮอร์โมนนะคะถ้าเราขาดกรดอะมิโนตัวนี้ก็จะทำให้เราผมหงอกผมบางผิวหยาบนะคะเป็นคนแก่แล้วก็การเผาผลาญไม่ดีอย่างที่จิ๊บบอกในคลิปที่ผ่านมานะคะเวลาฮอร์โมนเราเสื่อมก็จะทำให้การเผาผลาญเราต่ำจะทำให้เราอ้วนฉุนะคะไขมันก็จะพอกตามตัวแล้วก็กรดอะมิโนตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกอิ่มด้วยนะคะและสำคัญก็คือเขาจะควบคุมฮอร์โมนไทโรซินค่ะโดยฮอร์โมนไทโรซินเนี่ยนะคะมีความสำคัญมากๆถูกผลิตขึ้นมาจากต่อมไทรอยด์ค่ะจะควบคุมต่อมใต้สมองต่อมหมวกไตต่อมไทรอยด์ซึ่งสามต่อมนี้มีความสัมพันธ์กับร่างกายมากๆนะคะโดยต่อมใต้สมองก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเขาควบคุมระบบทุกส่วนในร่างกายถ้าต่อมสมองเราเสียนะคะหรือการทำงานไม่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้ร่างกายของเราแปรปรวนไปหมดเลยค่ะผมหงอกแก่เร็วผิวหยาบนะคะนอนไม่หลับและสำหรับต่อมหมวกไตนะคะก็จะดูในเรื่องของแคลเซียมในกระดูกค่ะจะทำให้เราจะกระดูกพรุนหรือไม่กระดูกพรุนนะคะแล้วก็ควบคุมต่อมไทรอยด์ก็จะควบคุมการเผาผลาญนะคะแล้วก็การกินนะคะจะทำให้เรารู้สึกอิ่มหรือไม่อิ่มนะคะถ้าฮอร์โมนเสื่อมเนี่ยก็อาจจะอ้วนหรือผอมก็ได้นะคะโดยต่อมไทรอยด์ค่ะ